สำหรับในคลิปนี้นะคะทุกคนเราจะมากันที่คอนเสิร์ตของ Blackpink ในเมืองดัลลัสวันที่ 2 นะคะ ที่ในวันนี้ก็มีเหล่าแฟนๆ มาดูคอนเสิร์ตของ Blackpink เป็นจำนวนมาก ซึ่งในวันนี้นะคะแฟนๆ ที่ได้เข้ามาดูเข้ามาชมคอนเสิร์ตของ Blackpink เนี่ยต้องไม่มีคำว่าผิดหวังกันอย่างแน่นอน เพราะว่าในวันนี้นะคะสาวๆ Blackpink จัดเต็มความสนุกให้เหล่าแฟนๆ ได้ชมกันนะคะ มาเริ่มกันที่คลิปภาพบรรยากาศตอนที่สาวๆกำลังเต้นอยู่บนเวทีพร้อมกันทั้ง 4 คน และดูเหมือนว่าพัดลมที่อยู่หน้าเวทีนะคะจะพัดลมแรงเกินไปหรือเปล่านะคะทำให้กระโปรงของเจนนี่เปิด ซึ่งทางด้านของเจนนี่ก็มียิ้มเขินๆและพยายามเอามือมาปิดกระโปรง แต่เจ้ากระโปรงก็ไม่เป็นใจให้เจนนี่จริงๆนะคะ ก็ถือว่าไม่โป๊นะคะ เพราะว่าสาวๆเขาก็มีใส่กางเกงซับใน save ตัวเองระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งพัดลมจะพัดแรงแค่ไหน ก็ไม่โป๊แน่ๆนะคะ และก็มากับคลิปนี้ของลิซ่าเป็นคลิปภาพตอนที่ลิซ่ามานั่งตรงขอบเวที และก็มีการทักทายเหล่าแฟนๆนะคะ ซึ่งคลิปภาพนี้ของลิซ่าน่ารักมากๆดูเพลินๆก็เหมือนกับตุ๊กตาเลย ภาพนี้ของลิซ่านะคะ เป็นอีกคลิปที่แอดเห็นแล้วชอบที่สุดเลย กับลุคการแต่งหน้าแต่งกาย และทรงผมที่ดูยังไงยังไงก็เหมือนตุ๊กตาจริงๆ เพราะว่ามันน่ารักเกินปุ้ยมุ้ยจริงๆนะคะทุกคน มาต่อกันที่ stage เพลง Money ของลิซ่าซึ่งในวันที่ 2 นี้นะคะลิซ่าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเช่นกัน และในวันนี้นะคะทางด้านของลิซ่าก็มีการเต้นโพลแดนให้เหล่าแฟนๆได้ดูกันด้วย ซึ่งการเต้นโพลแดนของลิซ่านะคะ ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับเหล่าแฟนๆที่มาดูเป็นอย่างมากสำหรับในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าและก็แบล็คพิงค์แค่นี้นะคะ มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะไปแล้วนะคะ